คราวที่แล้วเราก็ฟังกันถึงตอนที่ท่านพญายมราชได้พาท่านพระมาลัยเข้าไปชมนรกที่เป็นนรกต้นงิ้วหนาม ซึ่งก็เป็นนรกที่สัตว์นรกที่เคยกระทำผิดในศีลข้อที่สามต้องมารับโทษที่นรกแดนนี้ และท่านพญายมราชก็ได้นิมนต์ท่านพระมาลัยให้ไปชมนรกขุมอื่นต่อไป เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นขอเชิญท่านผู้ฟังสดับรับฟังกันต่อไป จากนั้นท่านท้าวพญายมราชก็ได้พาท่านพระมาลัยมายังนรกอีกขุมหนึ่ง ซึ่งขุมนี้มีกำแพงเหล็กกว้างใหญ่ ทันทีที่ประตูเปิดออก ท่านพระมาลัยก็ได้เห็นสัตว์นรกมากมายถูกนายนิรยบาลบังคับให้นอนบนแผ่นเหล็กที่มีเปลวไฟลุกโชนอยู่ เมื่อสัตว์นรกถูกจับให้นอนบนแผ่นเหล็กที่มีเปลวไฟ ด้วยความร้อนแรงของไฟนั้นก็ได้ย่างสัตว์นรกเหล่านั้นจนมีกลิ่นและควันคลุ้งไปทั่ว แต่ถึงกระนั้นนายนิรยบาลก็หาได้หนำใจไม่ นายนิรยบาลนั้นก็ยังได้เอามีด เอาหอก เอาดาบ แร่เนื้อของสัตว์นรกเหล่านั้นออกมาทีละชิ้นสองชิ้นจนเหลือแต่กระดูก แต่ถึงกระนั้นสัตว์นรกเหล่านั้นก็หาได้สิ้นใจตายไม่ แต่เมื่อตายไปแล้วก็ต้องกลับฟื้นขึ้นมาใหม่ ตายแล้วเกิดเกิดแล้วตาย และก็ถูกนายนิรยบาลจับให้ไปนอนบนแผ่นเหล็กที่ไฟลุกอยู่ และก็ถูกนายนิรยบาลแล่เนื้อใหม่อีก จนกว่าจะสิ้นกรรมที่เคยกระทำมา ดูแล้วก็เป็นเรื่องของเวรกรรมจริงๆ เพราะมันคือวิบากกรรมที่ไม่สามารถอธิบายได้ หลังจากนั้นท่านพระมาลัยก็ได้ไปถึงนรกอีกขุมหนึ่ง ซึ่งนรกขุมนี้นั้นก็มีชื่อเรียกเดียวกันกับนรกขุมที่แล้ว แต่เป็นนรกที่มีภูเขาใหญ่เป็นกำแพงห้อมล้อม และวิธีในการลงทัณฑ์ของสัตว์นรกต่างๆเหล่านั้นก็แตกต่างจากนรกขุมอื่น โดยที่นายนิรยบาลได้ใช้ไม้บรรทัดเหล็กใหญ่เท่าลำตาลที่มีไฟลุกโชนอยู่ ฟาดลงไปในร่างของสัตว์นรกที่นอนหงายบนแผ่นเหล็ก แล้วก็เอาเลื่อยนรกมาเลื่อยตามเส้นที่บรรทัดไว้ ถัดไปเพียงเล็กน้อย ก็เป็นนรกที่ใช้ลงโทษสัตว์นรกอีกแดนหนึ่ง ซึ่งสัตว์นรกในแดนนี้นั้นถูกนายนิรยบาลจับมัดด้วยเชือกเส้นใหญ่โตที่มีเปลวไฟลุกโชติช่วงอยู่ มัดมือมัดเท้าของสัตว์นรกเหล่านั้น แล้วนายนิรยบาลก็ได้จับสัตว์นรกให้นอนหงายอยู่บนแผ่นเหล็กที่เผาไฟจนแดง นายนิรยบาลก็ได้เอาค้อนเหล็กขนาดใหญ่ทุบกระหน่ำตีสัตว์นรกเหล่านั้น ทุบศีรษะมันสมองก็กระจัดกระจาย ทุบมือ ทุบเท้า ทุบลำตัว เลือดก็ไหลนอง ร่างกายบดบี้แบนไปตามๆกัน นอกจากนี้นั้น นายนิรยบาลยังได้จับสัตว์นรกที่ถูกมัดด้วยลวดไฟ โยนลงไปในหลุมที่ลึกแค่เอว ฉับพลันทันใดนั้น ก็มีลูกกลิ้งไฟขนาดใหญ่กลิ้งมาบดขยี้สัตว์นรกเหล่านั้น ให้แหลกเหลวป่นปี้ไป ราวกับว่าเป็นการเอารถบดถนนมาบดคนฉะนั้น ต่อจากนั้นท่านท้าวพญายมราชก็ได้พาท่านพระเถระไปชมนรกขุมอื่นๆ ซึ่งนรกที่ท่านพระมาลัยมาถึงนั้น เรียกว่าโรลุวะนรก สัตว์นรกที่ถูกลงโทษในแดนนี้ต้องเสวยทุกขเวทนาในดอกบัวเหล็ก โดยที่นายนิรยบาลให้สัตว์นรกนอนคว่ำหน้าอยู่ที่กลางดอกบัวเหล็ก ซึ่งมีขนาดที่ใหญ่โตและมีเปลวไฟลุกโชติช่วงอยู่ ศีรษะของสัตว์นรกนั้นจมมิดลงไปในดอกบัวแค่คาง ส่วนเท้าของสัตว์นรกก็จมลงไปในดอกบัวแค่ข้อเท้า มือทั้งสองข้างก็จมลงไปในดอกบัวแค่ข้อมือ นอนคว่ำหน้าอยู่ด้วยอาการอันแปลกประหลาด แล้วสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นต่างก็ร้องไห้คร่ำครวญด้วยความทุกข์ทรมาน นี่ท่านพญายมราช สัตว์เหล่านี้อาตมาเห็นแล้วช่างน่าสงสารจังเลย อาการที่แปลกพิลึกอาตมาก็ได้เห็นอยู่ เปลวไฟเข้าทางหูขวาทะลุหูซ้ายบ้าง เข้าทางหูซ้ายทะลุหูขวาบ้าง นั่นดูสิ เข้าทางปากแล้วไปออกทางตา ออกทางจมูกก็มี นั่นยังมีที่เข้าไปทางปากแล้วพ่นออกมาทางทวารเบื้องต่ำก็มี เฮ้อ ช่างน่าสงสารอะไรอย่างนี้เล่า อะไรจะน่ากลัวขนาดนี้เล่า พระคุณเจ้าผู้เจริญเอ้ย สัตว์นรกที่ได้มาเสวยกรรมในนรกแดนนี้ ต่างก็น่าสงสารกันทั้งนั้นแหละ เสียงร้องไห้คร่ำครวญของพวกเขา ไม่อาจที่จะทำให้ความทุกข์ความทรมานนั้นลดน้อยลงได้เลย พวกเขาจะต้องทนทุกข์ทรมานอย่างนี้ ก็จวบจนครบอายุไขของพวกเขา นั้นก็คือ สี่พัน ปีนรก ซึ่งในวันหนึ่งวันหนึ่งนั้นก็เท่ากับ สองร้อยสามสิบสี่ ล้านปีในโลกมนุษย์ พระคุณเจ้าผู้เจริญ สี่พัน ปีนรก ท่านก็ลองคำนวณดูว่าจะนานสักเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าจะอ่านค่าของตัวเลขได้อย่างไรเลย โอ้ ทำไมช่างยืดยาวนานขนาดนั้นเล่า อันที่จริงแล้ว ในนรกขุมอื่นๆนั้น ก็มีอายุของแต่ละนรกนั้นไม่เท่ากันดอก ส่วนมากแล้วก็จะยาวนาน นรกบางขุมก็ยืนยาวกว่านี้ก็มี บางขุมก็เป็นอันตรกัป เป็นกับกับก็ยังมี แต่พอสรุปได้ว่าไม่สามารถจะประมาณได้เลย ว่าจะมีเวลายาวนานสักเพียงใด เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ขึ้นอยู่กับผลกรรมที่สัตว์นรก ได้กระทำมานั่นแหละขอรับพระคุณเจ้า และอีกอย่างเวลาในเมืองนรกกับเวลาในเมืองมนุษย์นั้นแตกต่างกันมาก เอาละครับพระคุณเจ้า กระผมขอนิมนต์ท่านพระคุณเจ้าไปชมนรกขุมอื่นต่อไปเถอะ